ก็ไม่นี่ข้าราชการเขาก็โอดครวญกันนะคะ
อ่า
ว่านายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่ราชการนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยไม่เคยเข้ากระทรวงวัฒนธรรมอีกเลยค่ะ ไปใช้ที่ประชุมที่บ้านพิษณุโลกหนึ่งครั้งแล้วไม่ได้เข้ากระทรวงเลยค่ะ ทำไมไม่เข้ากระทรวงวัฒนธรรมคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมทำไมไม่เข้ากระทรวงไม่อยากรู้เรื่องไม่อยากทำงานไม่อยากคุยกับข้าราชการเหรอคะหรือว่ารู้แล้วครบแล้วจบแล้วรอบด้านแล้วลุ่มลึกแล้ว
อืม
รอบครอบกว้างกว้างรอบครอบแล้วไม่ต้องเข้ากระทรวงอย่างนั้นเหรอคะแล้วไปนั่งทำงานที่ไหนคะบ้านพิษเหรอคะไปนั่งทำงานบ้านพิษไม่กลัวผีเหรอคะโอเคไม่กลัวผีค่ะไปทำงานบ้านพิษทั้งวันได้ยังไงคะเราเป็นเจ้ากระทรวงเรามีกระทรวงอยู่เราต้องอยู่ในกระทรวงสิคะทำงานในกระทรวงสิคะถ้าเป็นเจ้ากระทรวงแล้วไม่ทำงานในกระทรวงแล้วจะเป็นเจ้ากระทรวงไปทำไมก็คืนเก้าอี้เข้าไปแล้วไปนั่งที่บ้านจันทร์สองล่ากับพ่อตัวเองไป